สวัสดีครับผมวันนี้พ่อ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 กับลูกพี่นะครับหายหน้าหายตาไปโดน
ตากแดดอีกแล้ว พ่อแล้วก็แดดนี่สิตายแดดอีกแล้วนี่
หายหน้าหายตาไปโดนนะครับลูก้พี่
โอ ยบ่ได้ ตากแดด สิบอกอีแม่อยู่ เอ้ย
ครับ
ตากแดด
ตากตาก ผู้บานครับ
ไป พ่อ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 เพิ่งเอาครับ
ไม่ได้หอยมอดหัวหมอเนี่ยมันให้ดูลูกพี่ตากแดด
เออตากแดดเนาะ
ไอ้เมื่อวานเมื่อวานใส่ไปตากแดดเลยนะครับไม่เห็นงานหมดเลย
นะครับ
ตัวก็ตัวเขาใส่ใบตัดมาตัดแกนให้เขาเบิ่งกี่ล่ะ
เออ
เบิ่งเบิ่ง คนเห่า
เออสู้สู้ลูกน้องคอยไปได้ลูกน้องคอยทางอย่างเดียวแล้วไฟแก๊สนี่
ความที่เขาลูกพี่ตากแดด
เออลูกน้องกินน้ำลูกพี่ตากตากแดดเอามาเสิร์ฟเพิ่นตี้เพิ่นจะได้มีแห้งสู้นะ
มันว่าเป็นเด็กใหม่มากเนี่ยมันใส่ที่เลย
ตากแดด
โอ้ยเรื่องว่ามาเนี่ยใส่แต่ลูกพี่ตากแดดบ้านเนี่ยหัวดีครับ
วะลูกน้องคนเล็กเห็นงานอยู่ห้องบุญลูกน้องเห็นงานอยู่ห้องบุญ
น้องงานอยู่ผมเคยเป็นงานตากแดด
ครับพอพอเขาอะไรคือเอาเด้อครับ
จะบอกเมียให้บอก เมียให้ว่าให้ตากแดดนาน้ำเข้มเสียงเขาว่า
นี่ครับอีกขั้นหนึ่งครับดามกับว้าครับขั้นนี้ นะครับคอคอกำลังเสียเหตุนะครับ ครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเข้าใดนะครับงานเห็ดของนะครับ นี่ครับจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ถ้าสนใจนะครับงานเห็ดคอกครับ ติดต่อทางเฮาได้ครับ